สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแพ็คคู่ แคทเทอร์พิล่า 140K มอเตอร์เกรดเดอร์ครับ โอ้เจอกับ รถบดล้อเหล็ก <laughs> XCMG ครับ โอ้สายปาด 14 ฟุต งานขยายถนนครับ XCMG ก็ บด รถบดล้อเหล็ก อ๋อ อยู่ข้างหลัง 18 ตันครับรุ่นนี้ตีไปเลย ใบมีด 14 ฟุต อ๋อ ขึ้นเนินแล้วครับ <laughs> ไหวไหม 14 ฟุตตั้งได้ถึง 90 องศาครับ เครื่องยนต์แคทนะพี่น้อง แคท 47 หรือว่า กสท7 190 พลังม้าครับ แรงม้าก็แปรผันได้ครับนะ 107 ถึง 190 โอ้ แพ็คคู่เลย ขยายไหลทางครับ จัดให้พี่น้องได้ชมกัน วิ่งฟัดกันหน่อยครับ 18 ตันตีไปเลย แรงกดของใบมีดนี่ กดได้ถึง 13,000 กิโลกรัมนะครับ ถือว่า วันนี้ออกกำลังกายพี่น้อง กับ 140K โอ้ VIP เอา ขึ้นเนินนะครับ โอ้เล่นผมหอบเลยนะ ขับเคลื่อน สี่ล้อหลังนะครับ โอ้ แรงดีครับ แรงดีไม่มีตก ปาดให้ดูเลย เดี๋ยวก็จะ บดอัดตามหลังครับ แล้วก็เพิ่มดิน ได้ให้พี่น้องได้ใช้ถนนหนทางกัน โอ้ เดี๋ยวจะกลับหลังครับ XCMG XS 123 PD ครับ โอ้ แม่ ก็จะมีรถน้ำครับช่วย ถอยหลังก่อน ตู้แอร์ทั้งคู่ครับ ครับหลังหันครับ ระบบไฟเลี้ยวดีครับ 140K โอ้ ล้อหน้าก็จะหักองศาได้พี่น้อง ใบมีดได้ถึง109ถึง90องศา <laughs> ป๋าระวังนะ แอบเบาเบา เดี๋ยวให้รถไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน อยู่เฉยๆก่อน โอเค อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้เพิ่นลงไปก่อน อย่าเพิ่งไปเด้อให้เพิ่นลงก่อน ครับครับ ไป ปาดแล้วไปลองดูข้างหลังบ้าง190พลังมา จัดจ้านในย่านนี้ครับ เจอชาติเจริญทรัพย์นะครับ คุณน้อง C7 นะน่าจะ C7 หรือว่ากสท7 140K พี่น้อง ขึ้นตรงนี้จะเอาไว้ถนน ให้ใช้งานได้ก่อน ก็ดูแลโดยเมโทรแคทครับ นี่ครับใบมีด10 น็อตนะครับ เอ้มาไม่ทัน ตอนที่เล่นท่าเอียงครับ โอ้ได้กำลังดีพี่น้อง มาขอบทางเลย รถยังสดมากครับ โอ้ล้อหักนี่ อ้าว เอียงแท้แล่เลย รถวิ่งตามหลังครับ XC ครับนี่ XC ไปแล้วน้องไปอีกแล้ว140K ครับ190พลังมา เจอกับป๋าชาติเจริญทรัพย์หน่อย อ๋อ แต่ถ้าปาดตอนแรกน่าจะสนุกครับ สั่นสะเทือนตามหลังครับ เฮ้ย กระจายเลยเนาะ มอเตอร์เกรดเดอร์ครับ 140K โอ้แรงดีครับ ดูระบบ safety เขานะ สุดครับ วิ่งตามกันเอ้า XCMG ครับ แพ็คคู่น้องนะ อย่างนี้เห็นแพ็คคู่เลย โอ้ ตีตูดเลยครับนะ เอ้า เล่นผมยังเหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า ร่วมด้วยช่วยกันครับ แม่วิ่งเหมือนนักมวยเลยครับ โอ้ ผ่านไป10 นาที กลับหลังหันครับ โอ้ยังรอนะนี่ มันจะมีรุ่น ท็อปรุ่นไม่ท็อปนะครับอ่ะ โอ้ ripper กันเอ้า นี่บด ล้อเหล็กครับ ไม่คนขับเนี่ยฟาดกันทั้งคู่เลย ก็จะบดอัดไปเรื่อยๆครับ จนผ่านมาตรฐาน 14 ฟุตนะครับเนี่ย ปาดเลยพี่น้อง มา เดี๋ยวดูใบมีดนะ ก็เรียบเป็นหน้ากลองครับ เรียบดีครับ 140K เอา เดี๋ยวพาไปดูใบมีดพี่น้อง นี่ครับ 14 ฟุต กดได้ถึง 13,000 กิโลกรัมครับ อ๋อ ก็แรงดีนะ คนรีวิวเนี่ยแรงดีกว่าครับ ไม่มีเหนื่อยพี่น้อง ป่าชาติจัดให้ครับ โอ้ ดินสวยใช้ได้ โอ้ ตรงนี้ รากไม้เยอะครับต้องเก็บด้วย ต้องเก็บออกนะพี่น้อง โอ้โห แข็งคู่เลยครับพี่น้อง ไป น่าจะผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่นะ เจอคุณพี่น้อง แรงกดสั่นสะเทือน เอ้ยมันเปิดประทุนเลย อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ